อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ ลัคนาราศีมังกรครับอาจารย์ ลัคนาราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับอ่า เป็นไงครับมังกร
รา ราศีนายก ราศีผู้ช่วยราศี
อืม
ไอ้ราศีธนาชยะ
ครับผม
เห็นไหมครับว่าละละไอ้ราศีผู้จัดการภาคหนึ่งด้วย นี่ อ่าคนดังๆนะคนใหญ่ๆมีอย่างนี้นะจำไม่ได้แล้วแค่นี้ก่อน
อืม
นี่ เป็นไงลัคนาราศีมังกรตัวนี้ บอกหลวงตู่ตายอย่างเดียวอย่างโน้นอย่างนี้ ดาวราศีเกิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านยกเข้าไปตรงนี้
อืม
ไปอยู่อะไรไปอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าเมษายนคุณนับไปเลยห้าสิบห้าวันเผด็จศึกไม่มีทางได้ทำไม เพราะพระเสาร์อยู่ตรงนี้เป็นอุด
อืม
เนี่ยคุณนับไปเลยห้าสิบห้าวัน
ครับ
ไม่มีทางเผด็จศึกได้ เขาบอกต้องอภิปรายวัน
อืม
วันที่เท่าไหร่พฤษภาสามสิบ จะ ล้มลุงตู่หรืออะไรอย่างนี้นะ ผมบอกเลยไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ก็นี่พระเสาร์เป็นอุ่นจะไปล้มยังไงอยู่เหลือที่สิบแข่งโป้งอย่างนี้
อืม
มีพระราหูมันอยู่ตรงนี้ด้วยบรรเลงด้วย
ฮะ
แล้วก็หลวงตู่มีดาวพระเสาร์เดิมอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ถ้าคุณจะล้มต้องล้มตรงช่วงไหนรู้ไหม นี่ถ้าจะล้มนายกนะ
ช่วงไหนครับ ช่วงไหนฮะ
อันนี้เราคุยกันอย่าไปบอกแกนะ
โอเค
อ่า เออ
โอเค
ต้องให้พระเสาร์ยกเข้าตรงนี้เข้าทับตัวเองตรงนี้
อื
สิบสองกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยล้มได้แล้ว
ม อ๋อ
นะครับสิบสองกรกฎาคมไปเนี่ยล้มได้ นี่จะบอกให้ฟังเลย
อืม ฮะ
เพราะพระเสาร์จะอยู่ตรงนี้ พระเสาร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะพระเสาร์อยู่ตรงนี้นะ
ฮะฮะ
เนี่ย เป็นไงโดนพิษสุนัข โดนพิษสุนัขแล้วก็ดาวพุธด้วยเป็นไง
อืม
แล้วดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ย
อืม
เชื้อโรคเข้าง่าย
อ๋อ
เขาเข้าใจว่าเชื้อโรคเข้าง่ายนะ
ก็คือ ภูมิต่ำอะ
อ่าถ้าฐานต่ำถูกต้อง
ภูมิต้านทานต่ำ
อ่าถ้าฐานต่ำเชื้อโรคเข้าง่ายเพราะนั้นโดนอะไรก็โดนโดนแบบมีบาดแผล
อืม อืม
อ่าโดนบาดแผลก็เมามัวโดนน็อกได้
ฮะฮะฮะ
นี่เพราะเชื้อโรคเข้าง่าย
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ตรงนี้คุณเลิกคิดไปเลย
อืม
ไม่มีทางที่จะไปศึก นายกได้นี่บอกคุณเรื่องนี้ก่อนนะข้อที่หนึ่ง
อืม มิ Mission Impossible เลยนะ
อ่า
ไม่มีทางโอเค
ข้อที่สองเนี่ย ดาวการเงินของเกิดลัคนาราศีมังกรตัวเนี้ย
ครับ
ดาวการเงินตัวนี้ดีมาก
อืม
ไปได้ตำแหน่งบุญญฤทธิ์ ฤทธิ์เดชเยอะเงินที่จะได้เนี่ยต้องออกฤทธิ์เดช
อืม
ดู ฟุบหายเลยนี่เรียกว่าเล่นกลเท <laughs> นี่อย่างนี้ขนาดนี้นะ
อับดุล
เออ
หายเลยเสกเงินหายได้
หายเลย นี่เพราะนั้นที่การเงินเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ดาวเสาร์ไปอยู่เรือนการเงินด้วยตัวเองไปอยู่เรือนการเงินด้วย
ฮะ
เพราะนั้นนี่จะเป็นคนที่เก็บสะสมการเงินจะค่อยๆเก็บเงินด้วยอะไรด้วย
อืม
เพราะนั้นจะมีเงินมาก
ครับ
นะมีโอกาสที่จะมีเงินล้านได้อะไรได้นะคนไม่เคยมีเงินล้านนะ
ฮะฮะฮะ
เออคนไม่เคยมีเงินล้านก็มีโอกาสได้เงินล้านได้อะไรได้ลดลงเลยเว้ยไปเลยเออวะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
อืมอืม
จ้ะทีนี้ อ่า ดาวการเงินดีตัวเองไม่อยู่เรื่องการเงินอยู่ในกฎธนบัตรก็ดีมาก อ๋อเมื่อกี้ที่ไปเขาถอยไปเพราะอะไรเพราะไปพูดถึงหลวงตู่เลยโอ้โห <laughs> ถูไอเราก็นึกว่าอะไรอะถูไม่ชอบก็ไม่ต้องเกลียดใครขนาดนั้นหรอกก็ถู เนี่ยไปทำรังเกียจกันอะไรกันเออ <laughs> อ้าวดาวการงาน ดาวการงานดาวพระศุกร์เป็นไงเป็นประอ่อน แต่ดาวการงานนะที่ว่ามีความเข้มแข็งเนี่ยตั้งแต่ ไอ้ ไอ้ตั้งแต่อะไรมาดาวการงานนะเข้มแข็งมาเนี่ย นะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนมาเนี่ยเข้าเข้าเข้าเนี่ยเข้มแข็งได้โชคได้ลาภเรื่องการงาน เวลา ยี่สิบสามพฤษภาเข้าเมษดาวการงานเข้าเมษเป็นประอ่อนต้องอาศัยผู้อื่นแล้ว
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนี่ พฤษภามาเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยผู้อื่น
อ๋อ
ก็ตรงกับนายกตรงตู่ต้องใช้ต้องอาศัยผู้อื่น
ฮะฮะ
นี่เห็นไหมช่วยอยู่รอดเห็นไหมนี่ไง
ฮะ ฮะ
นี่กำลังกำลังอ่อนนะ
อ่าน
กำลังงานอ่อน
อืม
แล้วก็ไปเจอพระราหูด้วยนะ
ฮะ
นายกไม่รู้โดนหลอกกันเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเรื่องงานเนี่ยนายกโดนหลอกไม่รู้ตัว
ลวง
โดนลวงโดนหลอกเรื่องงานนี่บอกให้เลยนะ
โดนสับขาหลอกซะงั้น
อ่าสับขาหลอกถูกต้อง
ครับ
อ๋อนี่วันนั้นนี่นะมีปัญหามีอุปสรรค เรื่องงาน
อืม
แล้วก็ เรื่องคู่นี่ต้องระมัดระวังที่สามสิบไม่ดีเห็นไหม
ฮะฮะ
แต่ว่าดวงดีอยู่ที่เท่าไหร่ สิบหก นี่ วันที่สิบหกนี่ดวงดีเพราะอะไร เพราะว่ามีจันทร์เพ็ญที่เรือลาภะ
อืม
แฟนให้โชคให้ลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้
อืม อืม
หวยออกตรงนี้ หวยออกตรงนี้ อ่าหวยออกตรงนี้สิบหกเมษายนอันนี้สิบหกเมษายนนะ
ฮะฮะฮะ
สิบหกเมษายน หวยออกตรงนี้แล้วก็ โอ้ยไม่ใช่ดิจันทร์เพ็ญมันเป็นที่เท่าไหร่มันเลยสิมันไปงวดหน้านู่นสิวันนี้ที่สิบหกเมษายน ที่หกเมษายนจันทร์เพ็ญตรงนี้
อืม อืม
หวยมีอะไรมี สองเจ็ดศูนย์กับห้าหก มีเลขมีเท่านี้มีสองเจ็ดศูนย์ห้าหกเท่านั้น เนี่ย ครึ่งหนึ่งแล้วได้ครึ่งหนึ่งพี่โย
ลุงแกไม่ต้องลุงแกไม่ต้องซื้อหรอกครับ
อ่าไม่เราคนบางที ราศีเดียวกับลุงแกแต่ว่าเขาไม่ได้รวยเหมือนลุงแกไง
อ่า อ่า
อ่าเราต้องเผื่อแผ่คนที่เขาด้อยกว่า
ครับ
อ่ะ นะครับเรื่องเรื่องเรื่องอะไรมีลาภ มีลาภวันที่สิบเจ็ดเอ้ยวันที่สิบหกพฤษภา นะ แล้วก็วันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังไม่ได้บอกเลยนะเรื่องหวยนะ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้ มีเอ่อมีอะไรมี มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจันทรุปราคาวันที่สิบหกวันที่หวยออก ราศีพิจิกอะไรตรงนี้กึ่งกลางคาดเนี่ยแสดงว่าหนึ่งกับสองมาสองหนึ่ง
อืม
หนึ่งเจ็ด กับหกศูนย์องศาตรงกัน
อืม
หนึ่งเจ็ดกับหกศูนย์นะองศาตรงกัน หวยที่มีเลขเนี่ยมันมีเลขอะไรมีเลขสี่ห้าหกเก้า
อืม
จันทร์เพ็ญตรงนี้
ครับ
ระหว่างจันทร์ตรงนี้
ฮะ
ก็ไปถึงอะไร ก็หมายถึงว่าสองหนึ่งหนึ่งสอง
อืม อ่า
อ่ะทีจบแล้วไอ้ราศีกุมไอ้ราศีมังกร
ราศีมังกรเท่านี้นะครับนี่คือลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสองพันเอ้ยเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่ะ ขึ้นด้วยมาฟัง